Origins Mega Mushroom หรือน้ำตบเห็ดชื่อดัง สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ ในช่อง 40 ยังแจ๋วค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำตบเห็ดที่ชื่อดัง แล้วก็เป็นกระแสที่ฮอตฮิตมากๆนะคะ แต่ผลของการใช้สำหรับผิวอายุ 40 อัพแบบพี่จะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปดูในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ต้องบอกก่อนว่าสภาพผิวของพี่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องริ้วรอย แต่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายหรือ sensitive หรือเป็นสิวง่ายใดๆนะเผื่อผลที่ตามมาหลายๆคนจะได้เข้าใจว่าทำไมพี่ใช้แล้วถึงได้ผลแบบนั้นนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะในเรื่องของผลของการใช้แน่นอน เรามาดูสารสกัดนะคะสำคัญสั้นๆที่พี่จะสรุปให้ฟังกันก่อน มาเลยจ้าในส่วนของชื่อเต็มๆนะคะ เดี๋ยวพี่ใส่ไว้ให้นะคะ ก็เรียกง่ายๆก็คือ Origin Mega Mushroom หรือน้ำตบเห็ดนั่นแหละนะจ๊ะ ทีนี้สารสกัดหลักๆแน่นอน ก็ต้องเป็นสารสกัดที่มาจากเห็ดนะจ๊ะ ก็อันแรกเป็นสารสกัดจากเห็ดชาก้าค่ะ อันที่2เป็นสารสกัดจากเห็ดถังเช่า และอันที่3เป็นสารสกัดจากเห็ดหลินจือ ซึ่งทั้ง3ตัวนี้นี่เขาก็เคลมนะคะ ในเรื่องของการเป็นตัวที่ช่วยปกป้องผิว ช่วยให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นปลอบประโลมผิว แล้วก็เหมือนให้ผิวเนี่ยมีภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันนะคะ ที่จะต้องเกิดจากการที่เซนซิทีฟจากสภาพแวดล้อมเพราะผิวที่แพ้ง่ายในส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแพ้ลมแพ้แดดแพ้สารเคมีแพ้อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เกิดการเป็นสิวง่ายแสบแดงเกิดสิวผดขึ้นง่ายนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจะช่วยให้อาการต่างๆเหล่านั้นน้อยลง และนอกจากนี้นะคะเขายังมีส่วนประกอบของแลคโตบาซิลัสด้วยนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยนะคะให้ผิวแข็งแรง แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิว นอกจากนี้นะจ๊ะยังไม่หมดถ้าใครเนี่ยได้ลองใช้จะสังเกตเห็นว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นกลิ่นที่เป็นสมุนไพรนะคะ เนื่องจากว่าเขามีสารสกัดที่เป็นน้ำมันหอมระเหยด้วยนะจ๊ะซึ่งเป็นสารสกัดจากอะไรกันบ้างก็ได้แก่นะคะเจอราเนียมค่ะส้มแล้วก็พาชูรีแล้วก็ลาเวนเดอร์ค่ะรวมกับนะน้ำมันหอมระเหยจากพืชสมุนไพรนะคะหรือ herbs อีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็น ginger ค่ะ holy basil นะคะ turmeric แล้วก็ lily bulb ด้วยซึ่งทั้งหมดเนี่ยแหละเขาบอกว่าจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ช่วยผิวแข็งแรง แล้วก็มีความชุ่มชื้นจะบอกว่าสารสกัดในนี้เยอะมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ เนื้อผลิตภัณฑ์แล้วผลของการใช้สำหรับผิวอายุ 40 อัพแบบพี่ ในส่วนของเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็เป็นเนื้อที่เป็นเหมือนน้ำใสๆนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่ากลิ่นเนี่ยเขาจะมีลักษณะของกลิ่นที่เป็นสมุนไพรนะคะอ่อนๆที่ช่วยเหมือนเป็นการผ่อนคลายไปด้วยในตัวนะจ๊ะก็จะเป็นใสๆอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถ้าพี่เทแล้ว ไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยก็คือเป็นน้ำใสๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายมากๆเลยนะคะ กลิ่นก็อย่างที่บอกก็จะเป็นกลิ่นที่เป็นสมุนไพรที่เป็นอโรมา มาถึงใน part สำคัญนะคะในเรื่องของการผลของการตัดสินสำหรับสภาพผิวแบบพี่นะคะต้องบอกก่อนอย่างที่ได้เรียนไปในตอนต้นว่าพี่เป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายผิวอ่อนแอผิว sensitive หรือผิวเป็นสิวนะคะเพราะฉะนั้นผลที่ตามมาในเรื่องของการใช้เนี่ยถามว่าเขาเคลมว่าในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นได้ไหมพี่คิดว่าพี่ก็ยังเฉยๆนะเพราะพี่รู้สึกว่าเรานะอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นจากลักษณะที่เป็นน้ำตบแบบนี้นะเพราะฉะนั้นการให้ความชุ่มชื้นก็ถือว่าเฉยๆนะจ๊ะในเรื่องของผิวแข็งแรงเนี่ยพี่ก็ยังไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะอันนี้ถามว่าเนี่ยเหตุผลทำไมพี่ซื้อขนาดเล็กมาพี่ซื้อมาใช้แบบนี้ประมาณ 2-3 อันแล้วเพราะพี่อยากพิสูจน์ให้มันเห็นจริงๆอ่ะว่าความแตกต่างในเรื่องของการใช้เนี่ยหลังจากใช้นะคะไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรสรุปว่ามันก็ไม่ได้เกิดผลใดๆนะคะคือไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะพี่ใช้เราไม่แพ้ไม่ sensitive ไม่แสบไม่แดงไม่เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์นะคะแต่ว่าผลของการใช้ในด้านที่ช่วยให้ผิวว้าวหรือกระชับรูขุมขนหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะคะ หรือถ้าจะให้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งพี่คิดว่าตัวนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันนะคะผิวผสมผิวมีปัญหาเรื่องสิวผิว sensitive ผิวแพ้ง่ายผิวไม่แข็งแรงอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดสิวบ่อยเกิดปัญหาผิวต่างๆเนี่ยเยอะแยะนะคะมากมายพี่คิดว่าตัวนี้ใช้ได้คิดว่าน่าจะโอเคเพราะว่าหลายๆคนที่เขารีวิวกันมาเนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายเนี่ยเขาบอกว่าช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยถ้าใครผิวแพ้ง่ายผิว sensitive แนะนำให้ซื้อขนาดทดลองแบบนี้มาทดลองใช้กันก่อนนะคะ ในส่วนของราคากันบ้างนะคะพี่สั่งขนาดทดลองแบบนี้มาใช้ประมาณ 2-3 ขวดแล้วนะจ๊ะก็ประมาณ100กว่าบาทถ้าเป็นไซส์ใหญ่สุดเนี่ยรู้สึกจะ200 ml ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะแล้วแต่คนเลยบางคนเนี่ยถ้าใช้แล้วสิวน้อยลงอาการแสบแดงหรือ sensitive ของผิวน้อยลงเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแต่สำหรับพี่ที่พี่คิดว่านะคะอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของคะแนนเนี่ยพี่ให้ไม่ได้จริงๆคือไม่ได้ว่าไม่ดีนะเขาไม่ได้มีข้อเสียแต่เขาก็ยังไม่ได้นะคะทำให้พี่เห็นผลความแตกต่างที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปก็คือกลางๆละกันนะแต่อย่างน้อยก็ดีตรงที่ว่าไม่แพ้ไม่ทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ใดๆนะจ๊ะก็ไปทดลองใช้ดูกันเองถึงจะรู้นะจ๊ะก็อย่างที่บอกเลยพี่อาจจะไม่ใช่ target group นะคะของ Origins Mega Mushroom ตัวนี้ และนี่นะคะก็เป็นเพียงการสรุปสั้นๆง่ายๆในเรื่องของผลของการใช้นะคะน้ำตบเห็ดหรือน้ำตบนะคะชื่อดังที่เขาฮอตฮิตมากๆพี่ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะจ๊ะก็จะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจสำหรับคนที่มีปัญหานะคะหรือสภาพผิวคล้ายๆแบบพี่จ้าแล้วก็เน้นย้ำทุกคลิปว่าเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของพี่คนเดียวเท่านั้น แล้วก่อนจากกันเช่นเดิมค่ะถ้าใครอยากให้พี่รีวิวสกินแคร์ตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ก่อนจากกันขอให้ทุกคนนะขอกราบเลยนะคะอยู่บ้านค่ะหยุดเชื้อเพื่อชาติกันด้วยนะจ๊ะให้รักษาสุขภาพกันให้มากๆแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 กันไปด้วยกันนะก็อดทนแล้วก็ สู้ๆกันด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของการกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยจ้าจะได้ติดตามคลิปดีๆที่พี่จะลงประมาณนะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา1 ทุ่มตรงนะจ๊ะพบกันสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ